กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านนะพบพ้อกับซ่องน้อง อาเนยอีกคือเก่าพี่น้อง อันหลังจากอันเฮามาแต่ผากท้องอยู่ปากซองนะพี่น้องเนาะเฮาก็ออกมาให้มานาเนาะ สิมาขวดถ่านกับพ่อน้อง อาเนยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ขวดเฮาก็สิลงพร้อมเนาะเพราะว่า คือว่าพี่น้องเอ้ย เร่งไว้อัน เนี่ยบ่มีถ่านดังนะพี่น้องเนาะ ฝนตกฟ้าลงมันสิลำบากนะพี่น้องเนาะ ไว้ดังมาถ้าคลอดลูกนะพี่น้องเอ้ยพอแล้วพอแล้ว พอพอ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องป้าต้นน่ะหญ้าก็งามงามเขียวอุ้มทุ่มอยู่พู หญ้ากำลังป่งพี่น้องเอ้ยพู โพดโพว่าหญ้างามเนาะ ยังอุ่นอยู่บ่หรือนั่นใดเตามันลุกบ่เลยพู ฝนตกแห้ง
ไฟอยู่เว้ย
กดโลด
ขวดพระที่ล่าง
สิเป็นหยังน้ำนะน้องก็มีบ่เป็นหยังดอก เตรียมสิขวดเตาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นอะไรเนาะเพราะว่าฝนตกห่ำแลลุเบิดแหละ จักสิได้ซำใดแหละ ขวดออกมาอีกแล้วก็ดึงออกมาเลย พอน้อง อาเนยก็หลังจากมาแต่ เฮ็ดน้ำมักจับพี่น้องเอ้ยมาขวดเตาต่อเนาะแม่น้อง อาเนยชวนเพิ่นออกมา <laughs> เป็นถ่าน มันคือขาวนั่นวะ หาไปดึงซอยบ่พอดีลูกออกพอดี <laughs> โคตรโพนาเตาก็ได้ เป็นก่อหน้านา
ไฟขึ้นเลย
ยามัน น้ำบ่ เออเป็นแทงคักเนาะเฮ้ยเนาะ เป็นหูเป็นเถาไว้บ่ทางหูไผ่น่ะ เออทางหูไผ่น่ะเป็นเถาพี่น้องเอ้ย แม่น้องเนยก็ลืมเอาหมวกมาใส่เนาะว่ามันสิบ่แดดขี้ซีครึมๆซะดอก ออกมาเพราะว่าแดดพี่น้องเอ้ย หญ้าก็เขียวอุ้มทุ่มงามคือหยัง จกมาโลดตัวมันเย็นตัวมันร้อนก็เอาไผ่เอาน้ำหดตัวนั้นมันเป็นไผ่กัน พี่น้องเอาเนยขวดพี่น้อง แบบอายควันยังออกพี่น้องแบบยังบ่มอดพี่น้องเอ้ย ยังบ่มอดว่า ฝนก็ตกอยู่แต่ว่าเฮาปิดผ้าตังไว้เนาะ ยังบ่เหมาะไปดูเพิ่นขวดนะโอ้ยเป็นสะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่แม่นว่าเอาแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องอันเนยนั่น เฮ็ดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยตั้งแต่แล้วเขาบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเฮ็ดบ่ได้หยุดแล้วเฮ็ดตลอดแนวหนึ่งกับแนวหนึ่ง เวียกบูดบ่อยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะ สิบ่ให้แม่น้องอันเนยอยากซอยเพิ่นเฮ็ดสิไปใส่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดนะผู้เดียวก็เมื่อยเนาะทันหลายคนก็ ซอยกันใครแน่ มีผู้ปากผู้เว้าแน่เนาะก็ ใครก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง เฮ็ดสำเฮาเฮ็ดได้ก็ซ้ำแห้งผู้หญิงหั่นแหละ ทั้งเฮ็ดนี่เฮ็ดได้ แต่มีผู้ปากผู้เว้าก็ใครแน่เพิ่นว่าบ่เมื่อยปานใด เฮ็ดผู้เดียวบ่มีผู้ปากผู้เว้าก็ทั้งเมื่อยทั้งพี่สร้างจักสิคุยกับไผบาด ใครแน่มาเป็นหมู่เพิ่นเนาะซำได้ก็เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดซ้ำเฮ็ดได้ เฮ็ดเพิ่นโจกออกมากก็หลายเติบแล้วเนาะแต่ว่ายังอยู่เตาผู้ก็มี ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เตาเก่าหั่นแหละปั้นใหม่ <laughs> มอบให้จอยออกกำลังกาย สกมวยเตาลุเลยพี่น้อง เด้น้ำข้างๆกันนั่นเด้อ เอาหัวโลด ผู้อายทวนทวนพี่น้องผู้ อายเตา ทั้งหอนทั้งผู้สร้างเพิ่นโอ้ย ควรขนาดหมุนเข้าไปพี่น้องเอ้ย ทำเพจนั่นนี่ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ความอยากได้ความอยากกัน อยากได้ใส่ครอบใส่ครัวได้อยู่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ก็ต้องสู้ส่วนมันบ่แพ้คนเฮ็ดดอกเนาะปลาลุงเนาะ มันขึ้นกับความสามารถของเราเอง ขึ้นกับความมันแบบพยายามเนาะ ต้องสู้ยังกับบ่แพ้คนจักอย่าง สามหดน้ำบัด ไผ่ยังอยู่ทางในพูมันบ่เหมาะทางในเนาะ เพิ่นเอาน้ำหดน้ำ เอาล่ะพี่น้องตอนนี้แม่น้องเอาเนยก็สิมาเก็บถ่านอีกเนาะเก็บคนเดียวพี่น้องเอ้ย เก็บถ่านก็ได้พี่น้องเด้อ หากันได้ซ้อมสอบเนาะ หากันได้ซ้อมสอบพี่น้องเอ้ย ให้จกบัวเบิดซ้ำอยู่เตาก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง พอน้องอาเนยก็เมื่อส่งน้องอาเนยเนาะ เพิ่นตื่นนอนมาแล้วเพิ่นให้น้องพับออกมาส่งเพราะว่าให้บ่เศร้า เริ่มมาส่งเพิ่นอยู่เฮือนซะ จะบ่ได้ออกมาอยู่ดอกยันเอาลูกอยู่นี่ แม่ปุ้งก็เก็บคนเดียวเลยพี่น้องเอ้ย บู้เธอจะสอบกันหลายเติบอยู่นะปะลุง นี่ต้นนี้ก็คำเลยเนาะ ว่าอยู่เฮือนกับน้องหัวน้องอาเนยกับพี่ผู้เอา ให้กับไปเห็ดหัวเห็ดห้าวเบิดอยู่หน้าทงผู้ปะลุงเอ้ย เพิ่นตื่นนอนน่ะเพิ่นไห้เพิ่นนอนเว้น <coughs> โอ้ยน้องอาเนยก็ลืมเอาผ้าปิดปากออกมา แต่เว้นกับค่ำเลย เพราะอะไรงัวอะไรกล้วยเขาเคาะก็ได้ บรรยากาศค่ำมืดแล้ว วังเว้นนี่เนาะคือคึมคึมพ้นสิโตกวังเว้นนี่ ตอนมาแต่ปักซองนะเนาะ อ้าโธ่เมื่อผ้าเมื่อพ้นมาผ้ากระเหลือมเนาะ บัดตกทั้งอื่นพี่น้องเอ้ยทั้งนี้พอเงียบๆหน่อยเดียว พ้นดีแต่ว่าปีพี่น้องเอ้ย ยามหน้ามาจักสิเป็นอะไรแหละเนาะเพราะว่า น้ำเมือกน้ำมันกับแพงปะลุงเอ้ย น้ำมันรถจักรกันอยู่ปั๊มนะเฮาบ่ได้ขายแล้วเดี๋ยวนี้นั่น เปิดปั๊มเดียวหนึ่ง น้ำมันแพงแบบว่าท่านสิไปเข้าว่าท่าน พวกแม่ค้าแล้วว่าท่านสิไปซื้อมาไว้เป็นตุกนะ เขาบอกขาย ท่านเอาโหลดไปเติมเนี่ยเขาเติมให้ ท่านสิซื้อมาไว้เป็นตุกนะเขาบอกขายเพราะว่า เขายันบ่พ่อโหลด ยันบ่พ่อให้คนอื่นใส่น้ำแบบนี้นะ เขาบอกขายได้ซื้อมาไว้น้ำมันรถไทยคือกัน ยามหน้าจักสิเฮ็ดหน้าหรือบ่ละปีนี้เนาะเขาก็ขายเบิดแล้วปะลุงเอ้ย โอ้ย จะมาโพดแท้ เศรษฐกิจย่ำแย่ลงแต่ละมื้ออะเนาะ ยังก็แบบ บ่เคยเห็นก็เห็นบ่เคยพ้อก็ได้พ้อเนาะปะลุงเนาะ น้องอาเนยก็บ่เคยพบเคยพ้อคิดว่า เศรษฐกิจคุมื้อนี่แฮงก็สิยังก็สิถูกสิ ยังลงเพราะว่าของแฮงก็แพงขึ้นโอ้ย ก็สิต้องมากินข้าวกับปลาแดกเลยคะแนน เฮ็ดทานไปก็บ่มีไผซื้อทานก็ได้ บ่มีคนซื้อทานก็ได้ เฮ็ดทานก็บ่มีคนซื้อ ข้าวก็ขายไปนำจักสิหายไปซัง ยังก็แพงแต่ละมื้อละวันเด้ชีวิตเนาะ แม่น้องอาเนยละเมื่อยนำชีวิตสิว่าปะลุงเอ้ย เกิดมาเป็นมื้อต้องใช้จ่ายเนาะซื้อปลาแดกแป้งนัวซื้อเกลือ
นั่งเด้อ นั่งสาดเนาะ ตัวนั่งแก้
น้องอาเนยก็พอออกมาเอง บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน สิให้แม่ปุ้งนั่งอยู่ซื่อๆได้จังได้ปะลุงเอ้ย นั่งอยู่ซื่อๆบ่ได้ดอกต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละเนาะ นั่นได้เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนั่นได้เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดปะลุงเอ้ย นั่นนี่แหละชีวิตบ้านนอกบ้านนาปะลุงเอ้ยบ่หาก็บ่ได้ เงินค้ำแห่งหายากที่สุด หมดแล้วเฮาไปหันไปนี่แบบ ถ้าอยากนั่นอยากนี่แต่ถ้ามันแพงเฮาก็บ่มีเงินซื้อเฮาก็ บ่ได้กินเนาะ อยากถามว่าอยากบ่ก็อยากอยู่ อยากแล้วก็แพงแล้วเฮาก็บ่ซื้อแล้วไว้ซื้อปลาแดกแป้งนัวกินเนาะ คอยเฮ็ดคอยทำไปปะลุงเลยสู้ๆเนาะ ชีวิตต้องสู้ๆปะลุงเอ้ย แล้วพี่น้องนี่ก็ค่ำแล้วเนาะ บรรยากาศก็ค่ำๆแล้วแต่เว้นสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วบ้านนอกบ้านนาเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ พี่น้องเนยยังขวดเตาออกมาอยู่ พี่น้องเนยก็เก็บได้4 สอบแล้วเนาะ จะเก็บจนมืดไปเลยพี่น้องเอ้ยจะได้จักสอบแล้วเก็บจนมืด ถึงสิเมื่อเนาะ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ใบใหม่กำลังโป่งใหม่ กกย่อนะก็คนลงมาเลยเนาะขางนะ คนทับหัวพญายจอยเลยพี่น้องป้าดตัวโผดโพเสร็จ อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระคนมันน้องเนยก็สำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้เด้อ ปาลุงทุกทานเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ สบายดี